สวัสดีครับกระผมจ่าสิบเอกปิยพงษ์มุยแก้วจิตอาสาพระราชทานของหน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมและวันนี้นะครับ ผมนะครับพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดวัดหนึ่งนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรี นั่นก็คือวัดเขาดิน ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาดิน อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับและที่นี่ก็คือเป็นแลนด์มาร์ค อีกสถานที่หนึ่งของวัดจังหวัดในภาคกลางที่เป็นกระแส ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับ การผสมผสานระหว่างการเป็น ญี่ปุ่นนะครับและวัดไทย จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดที่มีความแปลกมีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ ก็อาจจะพูดถึงในเรื่องกุศโลบายของ พระนะครับ พระท่านก็อาจจะพูดว่านะครับสร้างความโดดเด่นให้นะครับประชาชนนะครับได้เข้ามาในวัด หรือ ประชาชนปัจจุบันนี้น้องๆวัยรุ่นนะครับอาจจะไม่ค่อยจะเข้ามาในวัดมากสักเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นกุศโลบายที่ทางวัดนั้นได้จัดทำเรื่องราวที่เกี่ยวกับการ์ตูนเกี่ยวกับ ความสวยงามของญี่ปุ่น เข้ามาผสมผสานกันกับนะครับ วัดทำให้เกิดแรงจูงใจในการเข้ามาเที่ยวชมภายในวัด ก็วัดนี้ก็มีความสวยงามนะครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างก่อนที่เราจะไปชมกันด้านในฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ และ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ จิตอาสาพระราชทานในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้จะไปด้านในเลยครับเชิญครับไปเลยครับ เราก็อยู่กันบริเวณที่ เรียกว่าวัดเขาดินนะครับ ซึ่งมีเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับหนึ่งท่านนั่นก็คือท่านหลวงพ่อ เสือดำนะครับ ก็ เป็น บอกว่า หลวงพ่อท่านเนี่ยตอนเป็นคารวาสเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับ ตำนานเสือสุพรรณครับ ก็ ใครเคยดูภาพยนตร์ในเรื่อง เสือโจรพันเสือหรือเสือใบเสือฟ้าน เนี่ย หลวงพ่อท่านเสือดำเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันในอดีตที่มีความขึ้นชื่อในเรื่อง วิชาอาคมคงกระพันชาตรี หรือมีการ สมัยก่อนที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเสือต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็เรามาอยู่บริเวณด้านในแล้ว ก็จะเห็นว่ามีความสวยงามตาม สไตล์นะครับของ ญี่ปุ่นผสมไทยนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเป็นกุศโลบายในการเชิญชวนให้ พุทธศาสนิกชนนะครับประชาชนนะครับ อยากให้เข้ามาทำบุญมาสัมผัสเรื่องวัดนั่นเองนะครับ ด้านในจุดแรกก็จะมีการ เป็นวิหารนะครับของหลวงพ่อรำกิติสาโรนะครับ ด้านบน ด้านที่สองก็จะมีนะครับ ศาลไอ้ไข่นะครับที่ทำไว้ให้กับ ประชาชนที่เลื่อมใสไอ้ไข่นะครับเข้ามา ได้นะครับ ก็จะมีกลิ่นไอนะครับของ หลายๆความเชื่อนะครับ ก็ เรามาที่นี่นะครับ ใครเลื่อมใสบูชาไอ้ไข่ก็มาได้นะครับ นี่ช่างภาพเนี่ยให้ดู ตรงนี้ทางวัดทำ ไว้ค่อนข้างที่จะเป็นน่ารักเลยนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายเช็คอินป้ายแรกที่เราพาทุกท่านเข้ามาชมกัน ใครที่เป็นสายถ่ายรูปชอบความสวยงามนะครับ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดเพราะว่า วันนี้ผมและช่างภาพเองก็ตกใจนะครับว่าเรามากันที่นี่เรามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เราอยู่ในประเทศไทยนะครับ อ้าวจุดที่สองป้ายเช็คอินที่สองเดี๋ยวเก็บภาพไว้ที่ระลึกสักหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่มีความสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยากให้มาเที่ยวชมกันนะครับ เพราะว่า เป็นกระแสเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีอะไรบ้างด้านบนจะมีพระบรม ธาตุเจดีย์ นวมงคลเศรษฐีด้านบนนะครับ และมีรอยพระพุทธบาทคู่ แล้วก็มีนะครับรูปปั้นแมวกวักทรัพย์ นะครับ ดารุมะเทพเจ้าแห่งความหวัง และภาพจิตรกรรม ไทยญี่ปุ่นนั่นเองท่านผู้ชมครับ เรามาอยู่กันส่วนแรกเลย ตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า เสา โทรุอินะครับ ซึ่งมีความสำคัญอย่างไรเสาโทรุอินี้นะครับ ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่น เสาโทรุอินี้นะครับ เป็นประตูสัญลักษณ์ของประตูสู่ชีวิตหลังความตาย หรือประตูสู่เทพเจ้า เราจะเห็นเสานี้นะครับ ในสื่อสารคดีท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเสาเนี้ย เสาทุริอิเนี่ย ด้านหลังเสาทุริอิเนี่ยด้านหลังจะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับเทพเจ้า หรือศาลเจ้านั่นเอง นั้นที่นี่ก็มีความเชื่อมโยงของ เสาทุริอินะครับ และ การเดินทางเข้าสู่ดินแดนของเทพเจ้าด้านบนนั่นเองนะครับ ก็มีการผสมผสานของ อารยธรรมนะครับ หลักความเชื่อทางพุทธนะครับ มหายานของเรานะแล้วก็ศิลปะที่มีนัยยะในเรื่องเสริม แทรกนะครับของ คนญี่ปุ่นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้จะมีเสาทุเรอิตามสะพานทางเดิน พญานาคคู่ขึ้นไปนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ประมาณ 60 กว่าขั้นนะครับ เท่าที่ผม ได้มาเซอร์เวย์ดูก่อนแล้วนะครับ ก็ทางวัดก็ จะสังเกตว่าหลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อเสือดำเนี่ย ท่าน เป็นที่เคารพบูชาเลื่อมใสของพี่น้องจังหวัด สระบุรีพี่ชน ของพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เราก็ มีตำนานหลายเรื่องราวที่เกี่ยวกับตำนานเสือใบเสือฟ้าน เสือดำนะครับด้วยนะครับ ส่วนตำบลก็จะเป็นวิหารส่วนแรก
ตกยังไม่ได้
ที่เราจะขึ้นไปชมด้านบนครับท่านผู้ชมครับ ก็ทางวัดก็มี ตู้บริจาค บูชาต่างๆนะครับตรงนี้ที่เราเดินผ่านมาด้านบนก็ ทางเดิน83ขั้นนะครับ
สาธุค่ะ
นี่ฮะก็จะมี
ขอให้สาธุชนที่มาทำบุญวัดเขาดินนะคะ
เรื่องเรา อ้าว เรามาทำบุญ
ร่ำรวยทุกคนเลยค่ะสาธุค่ะ
กับแมวกวักทรัพย์ก่อนนะครับเดี๋ยวผม
สร้างห้องน้ำเอ่ย
ดูเงินก่อนว่า
ทำบุญแขวนกระดิ่งเอ่ย
มีไหม
สมหวังทุกประการลูกนะสาธุชนสาธุค่ะ
แมวกวักทรัพย์นะครับ
เดี๋ยวออกไปก็เจอห้องน้ำเลยลูกที่สาธุชนได้สร้างไว้เนี่ย
นี่นะครับ
เดี๋ยวออกไปเจอเลยลูก
เดี๋ยวเราจะร่วมทำบุญกับ
เป็นล้านๆเลยลูก
ทางวัด แมวกวักทรัพย์นะเผื่อจะได้ทรัพย์
ได้กับตัวเองนะสร้างห้องน้ำ
กับเขาบ้างนะครับนี่นะครับนี่ แมวกวักทรัพย์ หรือเรียกว่า มานิคิเนโกะ แมวกวักทรัพย์นะครับ ก็ ด้านหลังมี มานิคิเนโกะแลนด์แต่ผม ยังไม่พาท่านผู้ชมไปชมหรอก ผมจะพาทุกท่านไปบูชา รอยพระพุทธบาทคู่ก่อนนะครับ ทางวัดก็จะมีการ จัดตั้งเป็น บูรพอาจารย์ต่างๆที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับ อาทิเช่นหลวงพ่อเดิม หลวงปู่หลิวนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับ แล้วก็จะมีรูปเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ หลวงพ่อเสือดำนะครับ รูปนี้นะครับก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ก็จะมีพี่ๆนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมไม่ขาดสายนะครับวันนี้ เรามากันวันธรรมดาแต่ถ้าเป็นมาวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันเสาร์อาทิตย์รับรองว่าคนเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็จะมีนะให้ยังภาพชม ตู้ที่ทางวัดตกแต่งไว้ มีความสวยงาม จะเป็นพวกชุดตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีด้านบนก็เห็นมี ตุ๊กตา ปิวลม เขาเรียกตุ๊กตาอะไรนะ อ๋อกระดิ่งลมนะครับก็ไว้ให้เราเนี่ยไว้
ลืมอะไรก็ลืมได้
ขอพรนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไป
อย่าลืมปิดทองรอยพระพุทธบาทคู่นะคะสาธุชนคะ
ปิดทอง รอยพระพุทธบาทคู่
ทองด้านนี้เลยค่ะ
ไปนะครับ
ตามกำลังศรัทธาลูก
เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนด้านล่างก่อนนะครับ เรามาเข้าบริเวณเขตอาราม วัดแล้วถอดรองเท้าก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิหาร รอยพระพุทธบาทคู่นะครับ ซึ่งเป็นรอยที่เราทางวัดจำลอง นะครับ ตามหลักความเชื่อของ พระพุทธศาสนานะครับ ของประเทศไทยหรือ สุวรรณภูมิสยามเนี่ยมีความเชื่อ มาตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาหรือเก่ากว่านั้น ในเรื่องการ จาริกแสวงบุญ บูชานมัสการ รอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรม ในช่วงกลางช่วงปลายของรัชสมัยกรุงศรีอยุธยา มีการค้นพบ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับที่พระมหากษัตริย์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยต้องมาสักการะ เป็นประจำปีนะครับรอยพระพุทธบาทนั้น อยู่ที่ วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับและสถานที่แห่งนี้วัดเขาดินก็ได้ทำรอยพระพุทธบาทจำลองนี้ไว้ให้กับพุทธศาสนิกชนนั้นได้เข้ามาสักการะเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งความรู้ที่เรา มอบให้นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราคนชาวพุทธนะครับ เลื่อมใสศรัทธานะครับตามรอย พระพุทธศาสนาหรือหลักความเชื่อทาง พระพุทธศาสนาของเรานะครับที่มีแต่ดั้งแต่เดิมมาตั้งสมัยอดีตนั่นเองนะครับก็ประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ย ไปชม บริเวณที่เป็น เนโกแลนด์นะครับว่าเป็นยังไงที่น่าสนใจสวยงามยังไงบ้างนะครับ ออกมาด้านนอกเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หมวกนะครับ ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านเลยที่เข้ามาชมนะครับการ live stream ของเราวันนี้นะครับเพจนี้จิตอาสาพระราชทานก็ วันนี้เป็นการท่องเที่ยวนะครับ จะว่าสายมู ก็ได้นะครับว่าท่องเที่ยว ก็ได้นะครับเป็นเรื่องราวผสมผสานกันระหว่าง ประวัติศาสตร์นะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกัน หลายยุคหลายสมัยนะครับก็จะมีคุณป้าคอย บอกกล่าวบอกบุญให้กับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่นี่นะครับสวัสดีครับคุณป้าครับ ก็จะมีคุณป้าคอยแนะนำบอกบุญให้กับประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ รูปสักการะของบูรพาจารย์ต่างๆโดยเฉพาะท่านแรกเลยก็คือรูปแรกเลยคือ พระครูสุนทรธรรมวิมลหรือหลวงพ่อเสือดำนะครับ แล้วก็มีบูรพาอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านกลางที่เราเห็นคุ้นชินก็คือ หลวงพ่อวัดปากน้ำนั่นเองนะครับ หรือนะครับพระมงคลเทพมุนีหลวงปู่วัดปากน้ำนะครับ ก็ ปู่สดนะครับก็นี่อีกอย่างนึงที่เราบอกว่ามีกระดิ่งลมนะครับ
ดีมาก
ตรงนี้ก็มี
มีบุญลูก
แขวนกระดิ่งลม ตามความเชื่อก็คือ เราเนี่ยอยากจะบอกบุญหรือจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือ
สำคัญให้วัดเขาดินยิ่งรวยยิ่งขึ้นไป
จะ ส่งเสริมดวงของเราก็สามารถที่จะเขียนบอกบุญไว้ในนี้ แล้วก็ไปแขวนไว้ที่บริเวณราวกระดิ่งลมนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น
เหมือนเป็นนักประชาสัมพันธ์นะลูกเนาะให้วัดเขาดินรวยยิ่งขึ้นไปสาธุ
อีกหนึ่งความเชื่อนะครับ ครับ ครับคุณป้าก็
อนุโมทนาค่ะ
มาจากเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับคุณป้าครับ
มาจากไหนลูก
เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับ
สาธุลูก
ครับขอบคุณครับคุณป้าครับ
ขอโชคดีนะลูกเนาะ
เราได้รับพรจากคุณป้าเรียบร้อยแล้วเราไปดูที่เนโกแลนด์เลยมีอะไรกันบ้างนี่เลยครับเสาทุเรอิต้นแรกสวยงามไหมครับและนี่คือกระดิ่งขอพรเดี๋ยวผมเคาะละ กระดิ่งหรือระฆังดีทั้งภาพนี่กระดิ่ง นี่ระฆังเราจะเคาะระฆังให้โดนกระดิ่งเนาะนะครับ3 ครั้ง แล้วก็มาที่โคมไฟต้นซากุระนะครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชมครับ ก็ ผมพูดผมเล่าพามาชมไม่เท่ากับท่านผู้ชมมาชมเองนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาตรงนี้เลยเดี๋ยวมีความรู้เนาะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะแปลกๆหน่อยดูทำไมยักษ์หน้าตาแปลกๆหนึ่งความเชื่อของยักษ์ที่เฝ้าประตูนะครับผมจะพูดว่า ตามตำนานกล่าวไว้ว่า มียักษ์มีมหายักษ์เนี่ย เข้าไปกวน เข้าไปกลั่นแกล้ง พระพุทธเจ้าตอนพระพุทธเจ้านั้นทรงเทศนานะครับ พระพุทธเจ้าก็ทรงเทศนาธรรมให้กับเหล่ามหายักษ์เหล่านี้ เรามหายักษ์ตนนี้ ก็ได้รู้ถึง พระธรรมที่พระพุทธเจ้านั้นทรงตรัสทรงสอน ยักษ์เหล่านี้ก็เลยอุทิศตน เพื่อเป็นถวายเป็นพุทธบูชาโดยการเฝ้าหน้าวัดนั่นเองนี่คือหลักความเชื่อหนึ่งนะครับและยักษ์ตนนี้เรียกว่า ยักษ์ ทศกัณฐ์ นะครับส่วนตนนี้ เรียกว่า ยักษ์สิงหาเดชะ นะครับ ที่นี่ในประเทศไทยเราหลายๆวัดเลยก็จะมีลักษณะเป็น ยักษ์เนี่ยเฝ้าประตูไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วนะครับยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวตำนานที่เกี่ยวกับยักษ์เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานั่นเองนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับก็มีการประดิษฐาน พระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็มีการจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นให้กับนักท่องเที่ยวนั้นได้มา เที่ยวชมกันนะเพราะว่าเป็นกุศโลบายของทางวัดที่อยากจะเชิญชวนทุกคนได้เข้ามาในวัดมาทำบุญมาขัดเกลาทางด้านจิตใจให้มีความผ่องแผ้วผ่องใสยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็ว่าเป็นการทำให้เกิด แลนด์มาร์คทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการเข้าวัดนั่นเองนะครับก็ จะบอกว่าปัจจุบันนี้ก็ คนเรา ห่างจากวัดค่อนข้างมาก ก็ทางวัดเองก็ทำเป็นกุศโลบายอยากให้เรามาเข้าวัดนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เทพเจ้าแห่งความสมหวังหรือ ดา รุมะนะครับ ก็สวยงามไหมครับท่านผู้ชมอ้าว ไปกันต่อนะครับ นี่ก็มีความเชื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัว เป็นหนู นะครับ และมีการจัดสวนเหมือนญี่ปุ่น นะครับ มีการ ทำเป็นประตู ป้ายนะครับนี่มีการขอพรนะครับมีคบไฟมีแมวนะครับเนโกะนางกวัก เดี๋ยวช่างภาพผมขออนุญาตเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยครับ นะครับสวยไหมครับท่านผู้ชม สวยไหมครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวชมให้เห็นนะครับความสวยงามอยู่ไปทางนี้นะครับ ผมจะให้พาไปเฉียวๆดูแล้วกันนะครับตามผนังรอบวิหารเนี้ยนะครับ ก็จะมีการวาดรูป เป็นลักษณะของสีน้ำสีน้ำมันนะครับแต่เป็นลักษณะการวาดรูปที่ มีความสอดพ้องกันกับ ไทยญี่ปุ่นบริเวณโดยรอบเลยนะครับก็มีความสวยงามมากเดี๋ยวผมขอไปทางตามทางกันดีกว่านะครับ มาครับท่านผู้ชม ก็นี่ก็เป็นจุดเช็คอิน ที่เห็น แล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณยายคุณตามีความเห็นความให้ช่างภาพแอบมองไปที่ ความสุขของครอบครัวนะครับที่คุณลูกนะครับพาคุณพ่อคุณแม่ มาเที่ยวชม สิ่งสวยงามนะครับก็มีคุณตาคุณยาย มาเที่ยวชมกันนะ
สวัสดี bye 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 สวัสดีครับ
ครับ นี่คุณยาย90นะครับนี่ครับคุณตาอายุ90นะครับมากับ นะครับลูกนะครับพาคุณยายมาเที่ยวช่วยนะครับ สวยไหมครับคุณตาครับที่นี่ครับ สวยไหมครับที่นี่ครับสวยไหมครับ
อ๋อได้สวยครับผมเมื่อก่อนไม่ได้สร้างเพิ่งสร้างมาหลังนี้
ผมนานเนี่ยหลวงพ่อมันเป็นเจ้าวาด
เอาสิ
ครับ
เอาเรียก
<laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตไปงูต่อนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับ
ถ่ายหน่อย ไป
แต่ก็เป็นการจำลองนะครับก็ไม่ใช่ว่านี่ทำไมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า ก็เป็นการสร้างให้ดูเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่ ไปครับ ก็เป็นสถานที่สวยงามที่ เป็นเชิงการท่องเที่ยวด้วยนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนักนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือ บึงฉวากนะครับ แล้วก็ศาลสิงโต ที่อำเภอเมือง ที่นี่นะครับ วัดป่าเลไล มีเยอะเลยนะครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของฝาก และ สถานที่เป็น coffee shop นะครับ มาให้ดูว่าจุดแรกนี่คืออะไร จุดแรกคือ ห้อง โถง รับรองนะครับ ที่แต่งเป็น รูปแบบสไตล์ญี่ปุ่น ให้กับนักท่องเที่ยวนั้นได้เข้ามา นั่งแล้วเก็บภาพ นะครับ เป็นที่ระลึกนั่นเองนะครับ เอาเดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บเป็นที่ระลึกไว้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็น ความ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ นั่ง เหมือนกับพวก ท่านเจ้าเมืองไหมครับ นะครับ นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่ เป็นการท่องเที่ยวของเราที่พาทุกท่านมาเที่ยวชมกันนะครับ อาจจะไปกันต่อนะว่ามีอะไร ต่อไปบ้างนะครับ อ้าวตรงนี้ก็จะเป็นโซน ของฝากนะครับ ก็จะมี ทางวัดจะจัดจุดจำหน่ายของฝาก นะครับ ให้กับท่านผู้ชมก็จะเป็นชา เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ต่างๆนั่นเอง ตรงนี้จะเป็น coffee shop ของทางวัดนะครับ นี่ครับจุดชมวิวที่ทางวัดนั้นได้ เปิดประตูให้เราเห็นทัศนียภาพด้านนอก ของวัดนะครับและบรรยากาศโดยรอบของ อำเภอเดิมบางนางบวช บรรยากาศ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ชาวญี่ปุ่นนะครับมีความเชื่อหนึ่งที่เกี่ยวกับโชคลาภ มีสัตว์ ชนิดหนึ่ง ที่มีความเกี่ยวพันกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภ นั่นก็คือ น้องแมวเหมียวเหมียวนะครับหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกเขาว่า เนโกะนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศที่ครอบครัวพา ครับบุตรลูกหลานมาเที่ยวชมกันนะครับ ก็สวยงามไหมครับ ก็จัดไว้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ จัดแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ สอดแทรกเรื่องราวที่เกี่ยวกับ หลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ด้วยนะครับ เราเป็นพุทธศาสนิกชนเรามันต้องไม่ทิ้งวัดนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องที่เรา พาทุกคนมาเที่ยวนะครับ อาจจะมาตรงป้ายแรก ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คนะเป็นเหมือนกับ ศาลารอรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับอ้าว สวยไหมครับท่านผู้ชมครับ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวกันนะครับว่าที่นี่นะครับ ก็ถือว่ามีความแปลกพอสมควรในเรื่องการผสมผสานศิลปะของ ชาติญี่ปุ่นนะครับ และ วัดไทยนะครับ ก็ตรงนี้ ที่เราอยู่ด้านหน้านี้นะครับอยากให้ทั้งภาพแพนไป ผมจะกล่าวถึงนะครับ ตรงที่เราเห็นยอดแหลมๆสูงๆนี้นะครับ ก็ เรียกว่าเดี๋ยวช่างภาพไม่เห็น ตรงนี้จะเรียกว่านะครับ มหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสรรค์นะครับ ก็ ครั้งหนึ่งนะครับ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารีพระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ หาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์ท่านได้ เสด็จพระราชดำเนินนะครับ มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เราไปดูที่ว่าด้านใน จะมีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าด้านหน้า เห็นไหมครับ เสา ทุริอิ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเข้ามาในพื้นที่นี้นะครับ นั่งรถมากับ ทีมถ่ายทำแล้วก็หัวหน้าเนี่ย เห็นเสาทุริอิมาเลยนะครับ แต่ไกลเลยนะครับ ช่างภาพผมบอกเฮ้ยสวยอะเขาบอกงี้ สวยจริงๆครับช่างภาพสวยไหมครับ สวยนะฮะ อาจจะมีการ ตกแต่งด้วย เณรน้อยนะครับ เณรน้อยของ ที่เราคนยุคผมเนาะคนยุค 90เนี่ย จะมีการ์ตูนเรื่องหนึ่ง ที่มีเณรน้อยที่ชอบ คิด นั่งคิดขัดนั่งคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ปุจฉา วิสัชนาคือเณรน้อยอิคคิวซัง แปลกไหมครับท่านผู้ชมนี่ อาจจะไม่เคยเห็น ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่า ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นเทพเจ้าแห่ง โชคแห่งลาภนะครับ ซึ่งหลายๆที่เราอาจจะเห็นอยู่จนเห็นบ่อยชินตานะครับ ว่าไปที่ไหนก็เจอท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณ ก็ ในรูปลักษณ์ใหม่ ที่เราอาจจะไม่เคยเห็น ท้าวเวสสุวรรณ ในรูปลักษณ์ของ ศิลปะของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีท่านนักท่องเที่ยว เขาชมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะชมด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ด้านในก็จะมีการ ประดิษฐานนะครับ พระพุทธรูป ปรางหนึ่งนะครับ ปรางนี้นะครับ ก็ ช่างภาพผมบอกว่าเป็นปรางอะไรครับช่างภาพออกเสียงอะไรครับ
ห้ามจน
ห้ามจนอ๋อ ปรางนี้คือปรางห้ามจนนั่นเองนะครับผมเพิ่งจะได้ความรู้ใหม่จากช่างภาพผมเองนะครับเนี่ยว่าไปกันมาหลายวัดแล้วนะครับเนี่ยเพิ่งเจอปรางห้ามจนนี่แหละ นะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับก็คิดว่ายังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับก็แต่ก็เห็นรูปลักษณะที่มีความสวยงาม อยู่ในพระมหาเจดีย์แห่งนี้นะครับ ก็จะมีรูปลายลักษณะที่เป็นรูปวาดที่เกี่ยวกับ พุทธเจ้านะครับ ในรูปแบบของ การ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นผสมไทยนะครับมีปลาคราฟด้วยนะครับ ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เราพาทุกท่าน มาเที่ยวชมเดี๋ยวเราจะมาปิดกันตรงนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นทัศนียภาพด้านหลังด้วยว่า มีความสวยงามอย่างไรกันนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับด้านหลังของผมก็คือบริเวณที่เป็นยอดเราพาท่านเข้ามาเที่ยวแล้วแหละนะครับ ก็เป็นอีก EP นึงที่เรามาท่องเที่ยวกันที่จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ ก็อยากจะประกาศประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานของเรานะครับมีเรื่องราวสาระดีๆ ที่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นเข้ามากดติดตามครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram TikTok นะครับมีเรื่องราวสาระดีๆ ของ จิตอาสาพระราชทานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับหรือนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความรู้ ต่างๆอยากจะให้ทุกท่านเข้ามากดติดตามเพื่อรับชมนะครับในกิจกรรมดีๆของเรา และนะครับประเด็นที่สำคัญก็คืออยาก จะมี การร้องทุกข์แจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ถ้าเรามีประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับก็ ส่งเรื่องราวการร้องทุกข์นั้นมาได้นะครับใน ข้อความของเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานของเรานะครับหรือการส่ง inbox มานะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็เข้ามาสแกน QR Code ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ แล้วก็ เข้ามาที่ inbox ส่ง ข้อความการช่วยเหลือนั้นนะครับก็จะมีทีมพี่อาสาคอยรับเรื่องแก้ไขปัญหาต่างๆถ้าไม่สะดวกในการส่งข้อความสามารถที่จะโทร สายด่วนฮอตไลน์นะครับหมายเลข1510ที่โรงเรียนจิตอาสาของเรานั้นได้เปิดอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อไว้ให้กับท่านผู้ชมครับ ก็เป็น อีกหนึ่ง EP ที่เราพาทุกท่านมาท่องเที่ยวและ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมขออนุญาตน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านนั้นได้ทรงโปรด มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า กล่าวไว้นะครับ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ และวันนี้กับผมจ่าสิบเอกปิยพงษ์ มิแก้ว จิตอาสาพระราชทานของหน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ EP หน้าเจอกันครับ วันนี้สวัสดีครับ